อ่าเห็นไหมครบสี่ระยะไหมในวิดีโอครบสี่ระยะไหมคะ
ครบค่ะ
โอ้ตอนที่เป็นไข่ไข่มีลักษณะเป็นยังไงลูกตอนเป็นไข่เห็นไหมภาพแรกเหมือนอะไรเลย
กลมๆกลมๆข้างในเป็นสีดำๆนะ
วุ้นๆหุ้มข้างนอกคล้ายกับเม็ดแมงลักที่เราทานในขนมเลย
เป็นวุ้น
เป็นวุ้นๆเหมือนเม็ดแมงลักที่เราทานในขนมหวานเลยพอมันฟักออกจากไข่มากลายเป็น
มันติดกันเป็นกลุ่มครับ
ครับ
กลายเป็นอะไรลูก
มันก็จะเป็นตัว
เป็นลูกออสค่ะ
เป็นลูกออส
ลักษณะยังไงลูกออส
กลายเป็นตัว
ลูกออสมันจะเป็น
เหมือนปลาแต่ว่ามันจะอ้วนกว่าปลาแล้วก็มี
มันจะ
หาง
อ้วนๆเหมือนกบแต่มีหางยังไม่มีขาใช่ไหมลูก
แบ
แต่พอโตขึ้นขาไหนงอกมาก่อนลูกขาหน้าหรือขาหลัง
ขาหลังครับ
ขาหลัง
ขาหลังจะงอกมาก่อน แล้วก็ค่อยๆงอกขาหน้า
ครับ
กลายเป็นลูกกบพอเป็นลูกกบอะไรเริ่มหดแล้ว หางก็จะค่อยๆเริ่มหด
หา ง
แล้วขาก็จะครบสี่ขาแล้วก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็กลายมาเป็นกบ
ก็เป็น
ตัวเต็ม
ตัวเป็นวัน
ตัวเต็มวัย
วัยอ่าเก่งมาก ทีนี้เดี๋ยวคุณครู ถามว่าถ้าเราไปจับลูกอ๊อดมากินจำสถานการณ์ได้ไหมเราไปจับลูกอ๊อดมากิน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครูออสสายชาร์จแป๊บ
ไม่ได้เมนูเด็ดสุดแซ่บ เมนูเด็ดสุดสุดแซ่บ ถูกต้อง ครูเล็กค่ะ
โหลครับครู
ครูเล็กค่ะครูเล็ก
ไปไหน
ครูคะ
ครูหายไปไหนครับ
ครูคะ คะ
ครูหายไปไหนครับ
ครูหายไปไหนคะ
บอกว่าครูไปเอาสายชาร์จ อ้าวมาทีนี้พอกบ มันเป็นลูกกบมันเริ่มขึ้นมาใช้ชีวิตบนบกมากกว่าในน้ำและระบบหายใจก็จะเป็นหายใจด้วยปอด แต่ตอนที่อยู่ในน้ำจะหายใจด้วยเหงือกถ้าเราไปจับตอนที่มันเป็นลูกอ๊อดมาทำเมนูสุดแซ่บจำได้ไหม ไปเอาลูกอ๊อดมาทำเมนูสุดแซ่บในสถานการณ์ที่หนึ่งจำได้เปล่าลูก
จำได้ครับ
อ่าใครจำไม่ได้แปลว่าไม่ทำเองแน่หลายคนลายมือเป็นนี่เลย
จำได้ค่ะ
จำได้ค่ะ
ใครแอบไม่เขียนเองนะครูรู้นะ พอไปจับลูกอ๊อดมาทำเมนูสุดแซ่บส่งผลกระทบอะไรพอไม่มีลูกอ๊อดก็ไม่มีระยะอะไรต่อไป ปริมาณลูก
ระยะ ระยะของกบแล้วก็ลูกกบตัวเต็มแล้วก็กบตัวเต็มวัย
กบก็จะน้อยลง เมื่อลูกกบน้อยลงกบตัวเต็มวัยก็น้อยลงไข่กบก็น้อยลงเป็นวัฏจักรใช่ไหมค่อยๆอธิบายสุดท้ายอาจจะทำอะไรได้อาจจะเป็นยังไงได้กบก็อาจจะสูญพันธุ์แต่ถ้าใครตอบว่ากบสูญพันธุ์เลยอย่างเงี้ยถ้าแบบตอบข้อเขียนแบบได้คะแนนนะหนูจะได้แค่ครึ่งเดียว เพราะเราเรียนวัฏจักร
หือ
เราต้องอธิบายทีละขั้น เราจับลูกอ๊อดกบจะสูญพันธุ์เลยไม่ได้ มันจะต้องอะไรน้อยลงก่อนที่ต่อไปจากถ้าไม่มีลูกอ๊อดก็ต้องไม่มีลูกกบ ใช่ไหม
ลูกกบแล้วก็กบตัวเต็มวัย
อ่าเราต้องอธิบายเป็นขั้นตอน ทีนี้ต่อไปให้ดูอีกหนึ่งอันถ้าเราไปจับลูกปลาทูมาทำปลาทูตากแห้งจะเกิดอะไรขึ้น
วัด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 
พัชราพรกับธันวาเข้ามาแล้วเปิดกล้องด้วยนะให้ครูเห็นหน้าก่อนนะเดี๋ยวจะพาไปดูปลาทูนะเดี๋ยวกลับมาเช็คชื่อให้นะธันวากับพัชราพร
ครูคะมันเปิดกล้องไม่ได้
พัชราพรใช่ไหมเปิดไม่ได้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้โฆษณาเหรอครับ
วันนี้ปิดไมค์ไว้ก่อน
ใช่แล้ว
วันนี้ปิดไมค์ไว้ก่อน
ครูก็ครูก็กดข้ามโฆษณาดิครับ
ในช่วงนี้นะครับเพื่อต้องการจะให้สัตว์น้ำนั้นได้แพร่พันธุ์ครับแต่ถ้าหากว่าเรือประมงฝ่าฝืน
โอเค
นอกจากจะเสี่ยงต่อให้เกิดปัญหาปลาทูสูญพันธุ์แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นจะส่งผลกระทบและส่งผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจด้วย ติดตามจากรายงานครับ
ปลาทูเป็นปลาผิวน้ำ เมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์หรืออายุครบหนึ่งปี ก็จะเริ่มวางไข่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม โดยจะว่ายจากบริเวณก้นอ่าวไทย บริเวณจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามและเพชรบุรี
ครูคะหนูเปิดกล้องไม่ได้
ไปยังแหล่งวางไข่ บริเวณหมู่เกาะอ่างทอง เกาะเต่า เกาะสมุย และเกาะพะงัน ในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุมพร และประจวบคีรีขันธ์ เพื่อวางไข่ในน้ำที่มีระดับความลึกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร เมื่อฟักเป็นตัวก็จะว่ายขึ้นทางเหนือ เลี้ยงตัวอยู่บริเวณชายฝั่งและเกาะแก่งของสามจังหวัดดังกล่าว เมื่อแข็งแรงแล้วก็จะรวมกันเป็นฝูง ว่ายไปหากินบริเวณก้นอ่าวไทย ดังนั้น หากชาวประมงฝ่าฝืน ทำการประมงโดยใช้เครื่องมือเกินกว่าที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนด นอกจากจะเสี่ยงเกิดปัญหาสูญพันธุ์ปลาทู ยังสร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจ ข้อมูลจากเว็บไซต์ Greennet ระบุว่า การทำประมงด้วยเครื่องมือนั้น ทำลายล้างระบบนิเวศ และยังจับสัตว์น้ำวัยอ่อนอย่างลูกปลาทูไปด้วย ซึ่งสร้างความสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจ ยกตัวอย่าง ลูกปลาทู หนึ่ง กิโลกรัม จะมีประมาณ หนึ่งพัน ตัว ราคาประมาณ หนึ่งร้อย บาท ขณะที่ปลาทูขนาดกลางถึงใหญ่ หนึ่ง กิโลกรัม จะมีประมาณ สิบสอง ตัว ราคาประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ขึ้นอยู่กับว่าเป็นปลาทูโป๊ะหรือปลาทูอวน ซึ่งลูกปลาทู หนึ่ง กิโลกรัม ในระยะเวลา หกถึงเจ็ด เดือนข้างหน้าก็จะโตขึ้น กลายเป็นปลาทูตัวใหญ่ จาก หนึ่ง กิโลกรัม ขายได้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบสาม กิโลกรัม ขายได้เป็นมูลค่า แปดพันสามร้อย บาท หรือมีมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เท่าตัว ถ้าเรือประมงหนึ่งลำจับลูกปลาทูเที่ยวละหนึ่งตัน ก็จะทำให้สูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจประมาณ แปดถึงเก้า ล้านบาท ต่อการทำประมงหนึ่งเที่ยว
อ้าวเป็นยังไงเอาก่อนปลาทูมีกี่ระยะก่อนเอาดูปลาทูมีตัวเต็มวัยแล้วแน่ๆว่ายน้ำมา ระยะที่สองเป็นอะไรลูก
สามระยะครับ
อ่าระยะที่สองคือ
สามระยะค่ะ
ใครบอกสอง
ระยะที่สองคือ
สาม
ลูกปลาทูครับ
ระยะ ลูกปลาทูครับ
ตัวเต็มวัยแล้วเป็นอะไรก่อนเป็นลูกเลยเหรอ ปลาทูมันวาง
ไข่ปลาทู
ไข่
วางไข
ค่ะ
วาง่ไข่ครับ
อ่า
วางไข่มันเป็นกลมๆอันเล็กๆครับ
แล้ว เพราะฉะนั้นมีสามระยะคือปลาทูตัวเต็มวัยวางไข่แล้วก็เป็นลูกปลาท
ปลาทู
ู มีสามระยะนะหลายคนก็ส่งมาแล้วส่วนใหญ่ก็ถูกนะที่ส่งมาน่ะส่วนใหญ่ก็ถูกทีนี้ครูถามว่าพอเขาไปจับลูกปลาทูในสถานการณ์ที่สองใช่ป่ะลูกไปจับลูกปลาทูตากแห้งมา ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศต่อระบบวัฏจักรชีวิตของปลาทูยังไงอธิบายยังไงเมื่อกี้สอนแล้วนะ ไปจับลูกปลาทู ส่งผลให้อะไรน้อยลง
ลูกปลาทูลดลงครับ
ลูกปลา
แล้วก็ปลาทูตัวเต็มวัยด้วย
ลูกปลาทู ลด
ลูกปลาทู
ครับ
ลงค่ะ
ลดลง
ลูกปลาทูลดและอะไรลดอีกมาจับลูกปลาทูแล้ว
ปลาทูตัวใหญ่ปลาทู
ปลาทู
และปลาทู
ตัวเต็มวัย
ลดลง
ตัวใหญ่ก็จะ
ครับ
อ่าปลา
ลดลง
ปลาทูตัว
ทูตัวเต็ม
ครับ
ลงค่ะ
ใหญ่เต็มใหญ่ปลาทูตัวเต็มวัยก็จะลด
ปลา ตัวเต็มวัย ลง
เมื่อปลาทูตัวเต็มวัยลดอะไรมันลดตามมาด้วย
ไข่ปลาทู
ไข่ครับไข่
ไข่ปลาทู
ลูกปลาทูไข่ปลาทู
ปลาทูครับ
เมื่อไข่ลดลงมันก็จะส่งผลอาจจะทำให้อะไรได้
ค่ะ ปลาสูญพันธุ์ค่ะ
ศูนย์พันศูนย์พันครับศูนย์พันครับศูนย์พันครับ
อาจจะ สูญพันธุ์ได้นี่ตอบแบบนี้ได้คะแนนเต็ม
กลายเป็นฟอสซิล
นะตอบแบบนี้คือได้คะแนนเต็มอธิบายเป็นวัฏจักรทีละขั้นถ้าไปจับตรงนี้แล้วขั้นต่อไปก็น้อยน้อยน้อยจนมาถึงขั้นสุดท้ายมันก็อาจจะสูญพันธุ์ได้เข้าใจแนวการตอบอย่างลูก อ่ะเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วครับ
ทีนี้วันนี้ มันจบและเรื่องวัฏจักรชีวิตนะหนูสามารถเอาแต่ละวัฏจักรมาเปรียบเทียบกันได้ทีนี้คุณครูถามว่าวัฏจักรชีวิตของปลาทูกับวัฏจักรชีวิตของกบ ถ้าดูการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโตเหมือนหรือแตกต่างกัน ระหว่างกบกับปลาทูเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกัน เงียบ
แตกต่างค่ะ
แตกต่างแตกต่างอย่างไร
แตกต่างกันครับแตกต่างกันครับ
แตกต่างอย่างไร แตกต่างอย่างไรลูก กบทำไม
เพราะว่า ปลาทูอยู่ได้แค่ในน้ำกบอยู่บนบกได้ครับ
แตกต่างตรงที่ อ๋อมันเป็นตัว
ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะปลาทูอยู่แต่ในน้ำกบอยู่บนบกเพราะเมื่อกี้ครูถามโจทย์ถามว่า ถ้าเราเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโต กบกับปลาทู เหมือนกันหรือต่างกันดูการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอะ กบเปลี่ยนแปลงรูปร่างไหม
แตกต่างกันครับ แตกต่างกันครับ
อ่า
แตก
แตกต่าง
อ่าให้ตอบ
ต่าง
ค่ะ
ใหม่แตกต่างกันอย่างไร
ค่ะ กบมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับ
ยัง
ปลาทูมัน
แปลงรูป
ไม่ใช่
เป็นสัตว์น้ำ
ดูการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง
กบมีสี่ระยะครับกบมีสี่ระยะครับปลาทู
อ่ะมีคุณบอกว่ากบมีสี่ระยะปลาทูมีสามระยะก็ใช่ว่าแตกต่างแต่ยังไม่ตรงคำถาม ครูถามว่าการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในแต่ละระยะ ของกบ และปลาทู เหมือนหรือแตกต่างกัน
แตกต่างกันครับ
แตกต่างค่ะ
ต่างกันครับ
อ่าแตกต่างถูกต้องแตกต่างอย่างไรอ่ะ ดูซิใครจะเป็นคนตอบถูกวันนี้ แตกต่างอย่างไร กบมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไหม
มีมี
ขณะเจริญเติบโตมี
มี
การ
ไหมลูก
ครับ
เปลี่ยนแปลงครับ
มี ปลาทูมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโตไหม
มีครับ
ไม่ไม่มีครับ
มีครับ
ไม่มี
ไม่
มี
มีไหม
ครับ
มีค่ะ
นับตอนที่มันเป็นไข่ไหม
ไม่
ถ้าดูการเปลี่ยนแปลงขณะเจริญเติบโตตอนเป็นไข่นับไหม
ไม่ตาม
ไม่นับนะนับหลังจาก
ไม่นับค่ะ
ฟักออกจากไข่ หรือคลอดออกจากท้องแม่แล้วเพราะฉะนั้นปลาทูไม่นับตอนเป็นไข่เหมือนกับไก่นั่นแหละใช่เปล่า ก็นับแค่ลูกปลาทูกับปลาทูตัวเต็มวัยแสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโตหรือไม่ปลาทูไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ
ก็ไม่นับว่าตัวโตกว่า
มันก็เป็นลูกปลาใช่ไหมลูกมองปุ๊บรู้เลยว่าเป็นลูกปลาต่างกับกบกบมันจะเป็นอะไรลูกลูกออส
ลูกออส
อ่า
แล้วก็ค่อยมาเป็น
ออส
เป็น
กบ
ลูกกบที่มันก็มีรูปร่างแต่ละระยะทำไมกันชัดเจนเลยแตกต่างกันอย่างชัดเจน จำไว้นะสัตว์อะไรที่มันต้องออกจากไข่ตอนที่มันอยู่ในไข่เราไม่นับ จะดูว่ามันเปลี่ยนแปลงหรือไม่เราไม่นับตอนที่มันอยู่ในไข่เรานับตั้งแต่มันฟักออกจากไข่มาแล้ว เออเข้าใจยังลูก ทีนี้ครูถามอีกหนึ่งคำถามดูซิจะเข้าใจจริงหรือเปล่า กบ กับผีเสื้อไหมมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโตเหมือนกันหรือแตกต่างกัน กบกับผีเสื้อไหม
แตกต่าง
มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโต เหมือนกันไหมกบกับผีเสื้อไหมมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโตไหม
แตกต่างกัน
แตกต่างค่ะ
แตกต่าง
คนที่จะตอบว่าต่างหรือเหมือนต้องมีเหตุผลอยู่ในใจแล้วว่าคนที่ตอบว่าแตกต่างแตกต่างเพราะอะไรลูก
แตกต่าง
อ่าถ้าก็ต้องคิดก่อนเนี่ยไม่ใช่แล้วเพราะก่อนที่เราจะตัดสินใจว่ามันเหมือนหรือมันแตกต่างเราก็รู้แล้วว่าอะไรมันเหมือนอะไรมันต่างถ้าไม่ใช่การตอบแบบเดา กบมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโตไหมลูก มีไหมคะมี
มีค่ะ มีค่ะ
ผีเสื้อไหมมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโตไหม
มีค่ะ มีเหมือนกันค่ะ
มีค่ะ
เหมือนกัน
อ่าแล้วเราจะต้องตอบว่าอะไรล่ะ เราก็ต้องตอบว่าเหมือนกันเหมือนกันเพราะกบมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโต ผีเสื้อไหมก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโต
โต
แต่ถ้าครูถามกบกับปลาทูมันแตกต่างกันเพราะกบเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโตแต่ปลาทูไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโต เข้าใจยัง เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
ยังอ่ะถ้าเข้าใจแล้วครูถาม ไก่ กับปลาทู มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเหมือนหรือแตกต่างกันไก่กับปลาทูคิดก่อน
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนกันคืออะไรเหมือนกัน เหมือนกันคือมันเป็นอะไรเหมือนกัน
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะ
เปลี่ยนแปลงรูปร่าง
เหมือนกันเออเก่งมากเริ่มมีคนเข้าใจแต่ครูว่าก็ยังมีคนไม่เข้าใจเพราะหลายคนมือมือแบบว่าคิดตามหรือเปล่า เดี๋ยวตอนทำข้อสอบก็รู้ถ้าทำเองเวลาทำข้อสอบในหนังสือมันอยู่ที่ตัวแต่ฝึกหัดก็อยู่ที่ตัวเพราะฉะนั้น ดูได้เปิดได้ นะคะ ดูได้เปิดได้ มันจะได้ไม่ต้องมาทำไมเดือดร้อนตอนพอไม่ได้ทีนี้อยากจะดูและอยากตอนจะซ่อมนะโอ้ยเปิดใหญ่เลยไอตอนรอบแรกได้คะแนนดีนะไม่เปิด ใช่ไหมลูก พอรอบซ่อมนะโอ้ยตั้งใจดีเลยพอรอบจริงรอบแรกเนี่ยตั้งใจแต่รอบแรกลูกจะได้ไม่ต้องมาซ่อมนะคะอ้าวโอเคสำหรับวันนี้มีใครสงสัยตรงไหนไหมเนี่ยจบแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะเริ่มแบบฝึกหัดท้ายเล่มแล้ว อ้าวไปอ่านหนังสือทบทวนนะ คุณครูยังไม่ได้บอกวันที่แน่นอนในการจะสอบท้ายหน่วยเพราะมันหลายห้อง นะคะแต่ให้หนูทำไมไว้เลยอ่านไว้เลยนะคะอ่านไว้ได้เลยคุณครูแจ้งแล้วว่าให้เนี่ยมันจบแล้วให้รีบอ่านไว้ก่อนได้เลย นะเพราะคุณครูจะเปิดระบบพร้อมๆกันนะคะ อ้าวสำหรับวันนี้ บายบายเดี๋ยวครูจะไปโรงเรียนแล้วเนี่ย
คุณครูคะคุณครูคะ คุณครูเล็กคะผู้ปกครองเขตภากรค่ะ
เขตภากรสิบแปด
ค่ะ กรณี
คนอื่นออกได้เลยลูกคนอื่นออกได้เลยลูก
ค่ะรบกวนสอบถามครูเล็กหน่อยค่ะ คือ เอ่อช่วงแรกๆอะค่ะที่มีลายหลายลายเพราะว่าโทรศัพท์มีปัญหาได้แจ้งอาจารย์ประจำชั้นไว้แล้วอะค่ะก็เลยต้องยืมโทรศัพท์ของคนข้างบ้านมั่งของใครมั่งส่งงานครูเล็กอะค่ะ ทีนี้ทีนี้เอ่อผู้ปกครองจะแก้ไขยังไงคะว่าลบออกทั้งหมดแล้วส่งใหม่เหรอคะ
คือตอนนี้ลดให้เหลืออัลบั้มเดียวเลยค่ะ เพราะงานที่ส่งมาแล้วอ่ะคุณครูเช็คแล้วของเขตภากรเนี่ย จะมีงานที่ยังไม่ได้เช็คก็คืองานหน้าที่แปดสิบแปดสิบเอ็ดเนี่ยครูหาไม่เจอ หน้าที่แปดสิบสองแปดสิบสามอ่ะเอาแค่นี้นะคุณแม่แปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสาม
ก็ส่งไปแล้ว
คือคุณแม่เลือกอัลบั้มเลือกไว้หนึ่งอัลบั้มที่เหลือลบออก
แปดสิบสอง
เลือกให้เหลือไว้หนึ่งอัลบั้มเท่านั้น แล้วก็เอางานหน้าแปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามใส่เข้าไปในอัลบั้มที่เหลืออยู่อัลบั้มเดียวเนี่ยค่ะ
ค่ะได้ อ๋อค่ะ
โอเคไม่อย่างนั้นนะหนูเอาไป
ค่ะ
แปดสิบถึงแปดสิบสาม
ใส่ไว้อัลบั้มนึงแล้วครูก็ไปเปิดคนละอันกันแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาว่าส่งแล้วไม่ได้ตรวจไม่ได้เช็คอะไรแบบนี้ เพราะอัลบั้มมันเยอะค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่าโอเค
โอเค
อันอื่นลบออกได้เลยเหลือไว้อัลบั้มเดียวโอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะครูเล็กค่ะ
แล้วคนอื่นไม่ไปเหรอลูก
ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณ
คุณครูครับหน้าแปดสิบแปดกับหน้าแปดเก้าต้องส่งไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องที่ติ๊กถูกอะเพราะครูเฉลยให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องส่งลูกวันนี้ไม่ต้องส่งงานใดๆในอัลบั้มเลยให้อ่านทบทวนอย่างเดียวลูก
เย้
ขอบคุณครับ
จ้ะ แกจะเย้ทำไมต่อให้ส่งแกก็มีอยู่แล้วอะไม่ได้ต้องทำอะไรสักหน่อย อ่าไม่มีส่งงานวันนี้
หิวข้าวแล้ว
โอเค กูดบายครูไปโรงเรียนแล้วนะ
Goodbye.
บายคร
Goodbye.
ครัับ
บ
ว่าครูเช็คให้แล้วนะลูกพัชรพรเช็คแล้วค่ะ